เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับการใช้แผ่นตรวจไข่ตกสำหรับใครนะคะที่กำลังวางแผนมีน้องแล้วก็ใช้แผ่นตรวจไข่ตกเป็นตัวช่วยนะคะแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันทำงานยังไงใช้งานยังไงวันนี้หมอหน่อยจะมาอธิบายคร่าวๆให้ทราบเกี่ยวกับแผ่นตรวจไข่ตกค่ะไปติดตามนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนหมอหน่อยจาก drnoithefamily นะคะใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหน่อยให้ความรู้เกี่ยวกับช่วงก่อนท้องช่วงท้องและก็หลังคลอดนะคะวันนี้มาเอาใจคุณแม่ที่กำลังวางแผนอยากจะมีน้องนะสำหรับใครนะคะที่กำลังวางแผนอยากจะมีน้องแล้วก็ไม่ค่อยมีข้อมูลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มาติดตามวิดีโอของหมอหน่อยได้นะคะก็จะมีวิดีโอให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าทุกคนจะสำเร็จนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแผ่นตรวจไข่ตกเพราะเชื่อว่าหลายๆคนยังใช้ไม่ถูกต้องและยังไม่เข้าใจค่ะเพราะว่ายังมีปัญหาสอบถามหมอหน่อยมาเรื่อยๆเลยว่าแผ่นตรวจไข่ตกนี้ positive หรือยังแล้วต้องตรวจยังไงต่อไปนะคะวันนี้จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจให้ลึกซึ้งเลยนะคะจะได้ใช้ให้มันถูกต้องแล้วก็จะได้ช่วยให้สามารถวางแผนมีลูกได้ง่ายขึ้นนะคะอันดับแรกนะคะแผ่นตรวจไข่ตกหรือว่าแผ่นตรวจ โอ พี เค นะคะหรือชื่อเต็มก็คือ Ovulation Predictor Kit นะคะตัวนี้เป็นตัวสำหรับการช่วยในการติดตามหาวันไข่ตกแต่แผ่นตรวจไข่ตกเนี่ยใช้วัดระดับ แอล เอช นะคะไม่ได้วัดว่ามันไข่ตกจริงหรือเปล่านะคือมันแค่วัดระดับ แอล เอช เท่านั้นฮอร์โมน แอล เอช เนี่ยคืออะไรถ้าสมมติว่าพูดย้อนกลับไปในเรื่องของอการทำงานของร่างกายของเรานะคะในช่วงแรกเลยที่เรามีประจำเดือนเนี่ยไข่เนี่ยมันจะถูกจะเริ่มถูกกระตุ้นนะคะโดยฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะซึ่งก็คือ เอฟ เอช เอช นะคะตัว เอฟ เอช เอช เนี่ยจะไปกระตุ้นให้ไข่เจริญเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆพอไข่เจริญเติบโตมันก็จะสร้างเอสโตรเจนมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะพอเอสโตรเจนสูงขึ้นในระดับหนึ่งมันจะแบบเอ้ยฉันพร้อมแล้วที่จะตกอ่าเอสโตรเจนเนี่ยเหมือนก็จะส่งคำสั่งกลับไปที่สมองของเรานะคะสมองของเราก็จะสั่งให้ แอล เอช เนี่ยซึ่งซึ่งมีมาหลังมาเรื่อยๆนิดนึงนิดนึงอยู่แล้วนะคะแต่ณวันที่เอสโตรเจนมันได้ระดับเนี่ยสมองจะสั่งว่าตกออกมาเดี๋ยวนี้ก็คือให้ แอล เอช เนี่ยหลั่งออกมาแบบบูมเดียวเพื่อทำให้ไข่มันตกออกมานะคะซึ่งณจุดจุดนี้ที่ แอล เอช มันสูงมากๆเราเรียกว่า แอล เอช surge นะคือมันจะขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ฟุบขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วก็ลงมาเลยนะคะคือในจุดจุดนี้แหละซึ่งจะเป็นจุดที่ว่ามันมีคำสั่งให้ไข่ตกแล้วนั่นก็คือตัวแผ่นเนี้ยจะช่วยติดตามหาระดับสูงสุดของตัว แอล เอช เนี่ยแล้วเราก็จะคาดการณ์แล้วว่าพอมีคำสั่งนี้ไข่ต้องตกภายใน สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่ๆอ่าดังนั้นพอเราเจอจุดจุดนี้ใช่ไหมคะไข่จะไม่ได้ตกตอนนี้นะมันจะตกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่าดังนั้นก็แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ไข่จะตกแล้วเป็นช่วงที่เราสามารถเริ่มทำการบ้านได้เลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม แอล เอช นะคะถึงช่วยให้วางแผนมีลูกได้เพราะเราถ้าเราเจอจุดที่สูงที่สุดเนี่ยพอเราทำการบ้านใช่ไหมคะมีสเปิร์มไปรอไข่พอไข่ตกมาปุ๊บสเปิร์มกับไข่ผสมกันอ่าก็จะสามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้นั่นเองอ่าทีนี้เข้าใจอย่างนี้แล้วนะว่าแผ่นตรวจไข่ตกไม่ได้ตรวจไข่ตกแต่ตรวจระดับ แอล เอช นะคะดังนั้นมันไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไข่จะตกออกมาแน่ๆนะคะแต่คาดการณ์ว่าไข่น่าจะตกแหละภายใน สิบสองถึงสามสิบหก ชั่วโมงนี้น่าจะตกแน่ๆประมาณนี้นะคะทีนี้การใช้แผ่นตรวจไข่ตกใช้ยังไง การใช้แผ่นตรวจไข่ตกนะคะ แนะนำให้เริ่มตรวจหลังประจำเดือนหมดนะคะ สมมติว่าประจำเดือนมาแรกๆไม่ต้องตรวจนะ เสียเวลา พอประจำเดือนหมด ถ้าใครไม่แน่ใจให้เริ่มตรวจได้เลย หรือหลังประจำเดือนหมด สองถึงสาม วันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองแผ่นตรวจไข่ตก แล้วก็โดยส่วนใหญ่ไข่จะไม่ได้ตกเร็วขนาดนั้นนะคะ ก็ให้เริ่มตรวจไปเลยนะทุกวันโดยให้ตรวจในช่วง สิบโมงนะคะ ถึงประมาณบ่ายสาม เพราะเป็นช่วงที่ระดับ แอล เอช สูงที่สุด เพราะปกติแล้วเนี่ยสมองจะสั่งจะหลั่ง แอล เอช มาในช่วงตอนเช้าใช่ไหมคะ แต่กว่ามันจะแบบสะสมเพียงพอที่จะตรวจเจอเนี่ยมันมักจะเป็นสายๆหรือว่าช่วงบ่ายนะคะ คือไม่เกินไม่เกินสองทุ่มอ่ะ ก็คือตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสองทุ่มสามารถตรวจได้นะคะ แต่ไม่ใช่ตรวจตอนเช้าตรู่แบบในแผ่นตรวจตั้งครรภ์นะจะคนละเวลากันนะคะ ตรวจวันละหนึ่งครั้งนะคะ ก็เพียงพอนะคะ โดยการตรวจเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราใช้แผ่นตรวจแบบไหน ตรวจเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูลักษณะของแผ่นตรวจ แอล เอช เนี่ยมันจะไม่เหมือนแผ่นตรวจตั้งครรภ์ แผ่นตรวจตั้งครรภ์คือถ้ามีสองขีด คือตั้งครรภ์แน่ๆ เพราะว่ามีฮอร์โมน เอช ซี จี ซึ่งปกติไม่ควรมี แต่ถ้าสมมติ แอล เอช เนี่ยร่างกายมันมีอยู่แล้วนะคะ มันมีตลอดเวลาของมันอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีจางๆแถบล่างเนี่ยตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าขึ้นจางๆ เราถือว่า positive แล้วไม่ใช่ ต้องเข้มเท่ากันเท่านั้น เพราะว่าไอ้แถบ control ที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันจะช่วยบอกว่าระดับเนี้ยคือระดับมาตรฐาน มันต้องเข้มเท่ากับหรือมากกว่าไอ้แถบบนเท่านั้นถึงจะเรียกว่า positive นะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะว่า แอล เอช จะมีขีดสองขีดจางๆตลอดทั้งเดือน แต่วันที่ positive คือวันที่มีสูงที่สุด คือมันต้องเข้มเท่ากันหรือมากกว่าเท่านั้นนะคะ อันนี้อีก point หนึ่งนะคะ point ถัดไปก็คือ หลังจากที่เราเจอจุดสูงสุดแล้วเนี่ย ต้องทำไงต่อ ต้องตรวจต่อไหมคะ หรือว่าต้องติดตามต่อไหมมันจะตกอีกรอบไหม ต้องบอกอย่างนี้เลย ไข่มันตกแค่รอบเดียวค่ะ ถ้ามันสูงที่สุด คือมันจะต้องตกแน่ๆในรอบนั้น ไม่จำเป็นต้องตรวจ หนึ่ง เสียเงินเสียเวลานะคะ สอง ทำให้เกิดความเครียด เดี๋ยวก็มานั่งแปลผลอีกว่า เอ๊ะ มันสูงหรือยัง มันทำไมมันสูงอีกคะ มันทำไมเท่ากันอีกรอบนึงคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะตามธรรมชาติแล้วนะคะ มันไม่ได้มีความแน่นอน ปกติพอมันถึงจุดที่มันสูงที่สุดแล้ว พอหลังจากที่ไข่ตกมาใช่ไหม อ่า ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะเริ่มทำงาน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ย บางทีมันต้องใช้ แอล เอช ในการ support ดังนั้นเวลาที่เขาเรียกว่ามันจะเป็น pulsatile ค่ะ คือเป็นแบบเป็นช่วงๆอ่ะ บางที แอล เอช อาจจะมีช่วงที่สูงขึ้นได้ หลังจากที่ไข่ตกได้เช่นกัน ดังนั้นการที่ไปเจอในช่วงหลังๆ อาจจะไม่ได้บอกว่าไข่ตกอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ในบางคนเหมือนกัน ซึ่งน้อยมากๆ ซึ่งไปเจอว่ามันมัน positive อีกรอบหนึ่ง แต่อันนั้นเราต้องมานั่งย้อนกลับดูอีกทีว่า ถ้าเราไม่ท้องเนี่ย ช่วงไหนจะเป็นช่วงไข่ตกมากกว่ากัน อันนั้นมันต้องมาใช้สถิติในการวิเคราะห์อีกทีนึงนะคะ โอเค แต่ว่าโดยทั่วไป มักจะตกแค่รอบเดียวก็คือมักจะสูงแค่รอบเดียวนะคะ ก็คือเอาแค่รอบแรกแล้วก็ไม่ต้องตรวจละวางเก็บไปในตู้เลย แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตเหมือนในช่วง สอง สัปดาห์รอคอยให้ดีนะคะ แล้วก็รอดูอีกทีว่าเราจะตั้งครรภ์หรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ แต่แผ่นตรวจไข่ตกไม่เหมาะกับใคร แผ่นตรวจไข่ตกไม่เหมาะกับคนที่เป็น พี ซี โอ เอส นะคะ เพราะคนที่เป็น พี ซี โอ เอส เนี่ยจะมีปัญหาก็คือไข่ไม่ตกใช่ไหม เขาจะมีระดับ แอล เอช ที่สูงแทบทั้งเดือนเลย ดังนั้นแผ่นตรวจไข่ตกอาจจะ positive แทบทั้งเดือนโดยที่ไม่ได้บอกว่าไข่ตกเลยด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโปรเจสเตอโรนต่ำนะทำให้ฮอร์โมนต่างๆเนี่ยมันผิดปกติแล้วก็ไข่ไม่ตกนะ ดังนั้นคนที่เป็น พี ซี โอ เอส ไม่ต้องใช้แผ่นตรวจไข่ตกค่ะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ให้ไปใช้วิธีการอื่น แล้วก็ควรไปหาแพทย์เพื่อให้แพทย์เนี่ยช่วยให้ไข่กลับมาตกให้ปกติ หรือปรึกษาหมอหน่อยมาก็ได้หมอหน่อยอาจจะมีข้อแนะนำสำหรับคนที่เป็น พี ซี โอ เอส นะคะ ที่จะช่วยให้ไข่กลับมาตกปกติได้นะคะ แนะนำว่าไม่ต้องใช้ในคนที่เป็น พี ซี โอ เอส และที่สำคัญแผ่นตรวจไข่ตกไม่ได้บอกนะว่าเป็น พี ซี โอ เอส เพราะแบบมีหลาย ๆ เพจที่ให้ความรู้ผิด ๆ นะคะว่าเออแผ่นตรวจไข่ตกแบบนี้แหละแบบขึ้นสูง ๆ แบบนี้ทั้งเดือนเนี่ยเป็น พี ซี โอ เอส ได้เลย เธอเป็นต้องเป็น พี ซี โอ เอส ได้เลย ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่า พี ซี โอ เอส ไม่ได้วินิจฉัยจากแผ่นตรวจไข่ตกค่ะ แล้วก็การแปลผลของเราก็ไม่ได้แม่นยำนะคะ ดังนั้นไม่ต้องไปคิดว่าเราเป็น พี ซี โอ เอส เพราะว่าแผ่นตรวจไข่ตกนะคะ พี ซี โอ เอส นะคะจะวินิจฉัยจากอาการเป็นหลักแล้วก็ผลตรวจเป็นหลักนะคะ ไม่ได้วินิจฉัยจากแผ่นตรวจไข่ตกนะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ แล้วแผ่นตรวจไข่ตกนะคะ สามารถบอกการตั้งครรภ์ได้ไหม หลาย ๆ คนก็จะมีการพูดถึงว่าพอไปตรวจการตั้งครรภ์แล้วไม่ขึ้น สอง ขีด แต่เอ๊ะทำไมฉันตรวจแผ่นตรวจไข่ตกขึ้น สอง ขีดจริงฉันตั้งครรภ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แผ่นตรวจไข่ตกไม่ได้บอกว่าตั้งครรภ์เพราะว่าแผ่นตรวจไข่ตกไม่ได้ตรวจฮอร์โมน เอช ซี จี ซึ่งเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าตั้งครรภ์หรือเปล่าต้องตรวจแผ่นตรวจตั้งครรภ์เท่านั้นค่ะ ไม่ต้องใช้แผ่นตรวจไข่ตกในการตรวจการตั้งครรภ์นะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ แต่จะมีข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ บางคนที่ตั้งครรภ์อาจจะพบว่าแผ่นตรวจไข่ตกขึ้น สอง ขีดได้ อันนี้มีเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าคือเหมือนกับโครงสร้างของ เอช ซี จี กับ แอล เอช เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน ตัวโปรตีนใกล้เคียงกัน ดังนั้นเวลาที่เขา detect อะเวลาที่มี เอช ซี จี อาจจะ detect ว่ามันคล้ายกับ แอล เอช ก็ได้ ดังนั้นก็คือบอกยากว่าแบบเออแผ่นตรวจสอง สองขีดเนี่ยตั้งครรภ์หรือเปล่าอ่ะพอสมมติว่าเราตรวจแผ่นตรวจไข่ตกเจอ สอง ขีดเข้มอ่ะให้ไปตรวจแผ่นตรวจตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าแผ่นตรวจตั้งครรภ์ ไม่ขึ้น สอง ขีดก็คือไม่ตั้งครรภ์นะคะ ไม่ไม่ใช่เอาการวินิจฉัยจากแผ่นตรวจไข่ตก อันนี้เข้าใจตรงกัน มันอาจจะมีหลาย ๆ factor ทำให้มันขึ้น สอง ขีดได้ โดยที่แบบเราไม่สามารถอธิบายได้อะแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์คือไม่ได้ตั้งครรภ์จบ โอเค ประมาณนี้ แต่ยังไงก็ตามถ้าสมมติว่าประจำเดือนยังไม่มานะคะ ให้ติดแผ่นตรวจตั้งครรภ์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับชนิด test ของเราเหมือนกัน ถ้าเกิด แผ่นตรวจตั้งครรภ์ของอันนั้นอ่ะมันไม่ค่อยไว มันมันมันต้องใช้ปริมาณ แอล เอช เยอะๆถึงจะเจออย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่เจอในช่วงแรกได้เหมือนกัน โอเค อันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ คน นี่ก็จะเป็นโดยรวมของแผ่นตรวจไข่ตกนะคะ ซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังวางแผนใช้แผ่นตรวจไข่ตกนะ แล้วก็จะได้นำความรู้นี้ไปใช้ให้ถูกวิธี แล้วก็ตรวจให้ถูกวิธีนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่รู้ว่าแปลผลยังไงแล้วยังกังวลแล้วอยากมีการบันทึกเกิดขึ้นนะคะ หมอหน่อยก็จะมีวิดีโอแนะนำแอปพลิเคชัน พี มัม นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการติดตาม โดยการถ่ายรูปแผ่นตรวจไข่ตกลงไปในมือถือ แล้วก็เขาจะประมวลผลให้โดยใช้ เอ ไอ นะคะ ก็อาจจะมีประโยชน์ในการติดตามหาวันไข่ตกเหมือนกันค่ะ แล้วไปติดตามในวิดีโอนั้นได้เพิ่มเติมนะคะ วันนี้หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่กำลังวางแผนมีน้องค่ะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย